มีความยินดีและขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดอบรมในครั้งนี้ การจัดโครงการนี้เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญ ของการสุขาภิบาล ที่พักอาศัย การสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมขั้นพื้นฐานในครัวเรือน กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทและมอบนโยบาย ในการดำเนินงานขอเรียนเชิญครับ
เบื่อไหมคะ ท่านประธานกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่าน ดิฉัน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดอบรม จากการกล่าวรายงาน ทำให้ได้ทราบวัตถุประสงค์ และความเป็นมาของการจัด โครงการ ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับ จะส่งผลให้ 1. ประชาชนในชุมชนมีจิตสำนึกและตระหนักถึงความใส่ใจต่อสุขภาพ ชุมชน สามารถนำ2สามารถทำจุลินทรีย์มาใช้ประโยชน์ ในครัวเรือนและชุมชนได้ 3. ป้องกันและลดอัตรา การเกิดโรคที่มีปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมกันพัฒนาสังคม ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉัน ขอเปิดอบรมตามโครงการการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชน โคกมะกะ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 และขอให้การอบรม บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ทุกประการและขอให้ผู้เข้า ร่วมอบรมทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดไป วันนี้ เหลือก็เลยว่าอ่ะมาสู้ทนให้โคกมะกะไม่ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เห็นหน้าซ้ำๆเปลี่ยนผู้ใหญ่บ้านได้ไหม
เพราะว่าเอามือไหมคะ มาช่วยกัน
เอามือสามัคคี
เอามือสามัคคี วันเมื่อวานก่อน
หมู่16
อยู่หมู่16วันก่อนนู้นอยู่
หมู่ 2
หมู่ 2หมู่2เนี่ยประหลัดติดภารกิจ
หมู่ 1
วันก่อนนู้นอีกหมู่หนึ่ง เนี่ยคือความสามัคคี ที่พวกเรามีกันในพื้นที่ แล้วทำงานร่วมกัน จะสังเกตว่าองค์กรผู้ใหญ่บ้านนะคะ เราจะเห็นว่างานเนี้ยงานสุขาภิบาลและอนามัยเนี่ย ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพเนี่ยนะคะหรือพระน้องนางเธอเนี่ย ทีเนี้ยในฐานะที่เทศบาล เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจเรื่องนี้ หน่วยที่รับผิดชอบคือกองสาธารณสุข ก็รู้สึก นะคะ รู้สึกดีใจ รู้สึกปลาบปลื้มที่พวกท่านได้สามัคคีกันเอามือกัน แล้วก็ คงจะเหลืออยู่อีกกี่หมู่
2 หมู่
อีกสองหมู่กันไปเรื่อยๆรู้สึกปลื้มนะคะ แต่สิ่งที่ประหลัดอยากจะให้ขยายออกไปก็คือว่า อยากจะให้ เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ต้องบังคับ เพราะงานลักษณะนี้เป็นงานจิตอาสา นะคะ เป็นจิตใจที่มันเกิดขึ้นจากข้างใน มันต้องระเบิดจากข้างใน ระเบิดจากข้างในแล้วมาข้างนอกนะคะ ก็เหมือนกับงาน อนามัย งานสุข
โภชนาการในเด็กนะคะ ถ้าเป็นของ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ก็จะเป็นโครงการ To Be Number One นะคะ ถ้าเป็นของสมเด็จย่าก็มีคัดกรองมะเร็งเต้านม ถ้าเป็นของ เจ้าน้องนางเธอไม่ใช่ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะคะ ก็คือโครงการสัตว์ปลอดโรคซึ่งสัตว์ปลอดโรคอะเราทำทุกปีอยู่แล้วที่ก็ หมู่8ส่งโครงการนี้เหมือนกันเนาะค่ะ มีหมู่3หมู่เดียวที่จะมีโครงการ2ธง จำได้ไหมคะ อนาคตเราส่งเข้าของงบตรงอ่ะ หมู่3จะขอไม่เหมือนที่อื่น
เอ้ยว่าไม่ได้เป็นอย่างเงินไม่คุย
มาเรามาออกกำลังกายนะคะ
ข้างหน้าครบแล้วสี่คน
ชูมือสองข้างนะคะ
ข้างหน้าสี่คนครบแล้ว
ชูมือสูงๆเลยค่ะ สลัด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  สูงๆอ่ะแล้วโบกไปทางขวาค่ะโบกไปทางขวา ทางขวาเอวยังดีไหมคะเอวยังดีไหม ไม่มีเลยมาทางซ้ายมาทางซ้าย ซ้าย อ่ะถอยหลัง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 โอ้ยโอ้ย โอเค หิวข้าวแล้ว ก้มแล้ว อ่ะต่อไปบวกหนึ่งนะถ้าบอกว่าปรบมือสองครั้งก็ต้องปรบเท่าไหร่ ปรบมือสองครั้ง ต้องคิดนิดนึงนะต้องคิดนิดนึง ปรบมือสี่ครั้งค่ะ โอเคเริ่มเป๊ะเริ่มเป๊ะ ต่อไปเมื่อกี้บวกเนาะ ปรบแมงมุมค่ะ แมงมุมมีกี่ขาเอา แปดขาพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 รัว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  เหงื่อแตก กินยาพารามีไข้แล้วมันจะมีเหงื่อออกเนาะข้ามนะใหญ่ๆเล็กๆเล็กๆใหญ่ๆใช่ ไม่ใช่ต้องคือทำตรงข้าม ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องพยักหน้าว่าใช่ เริ่มทวนก่อนเนาะปะ ปะโต๊ะ ปะโต๊ะปะโต ใหญ่ๆเล็กๆใช่ ไม่ใช่ มือลืมเอาลง งง
เอาคนงงไปสอนครับ
เอาคนงงมาสาธิตใช่ไหม เชิญผู้ใหญ่ไหมคะสาธิตไหมคะ ใช่ ไม่ใช่ ปะโต๊ะปะโต เก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ คนที่หนึ่งที่สองสามสี่เนาะ
ทำไมไม่ถามว่าผมเอาที่ตรงไหน
คนแรกนะคะจะมี โจรสลัดเนาะ ต้องทำตามท่าตามนะ
ผมเริ่มปวดขาครับ
โจรสลัด โจรสลัดท่าที่สองปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดปลาสลิดนะคะ คนที่สามหนูกระแดะนะคะหนูกระแดะอย่างนี้นะ คนที่สี่แชร์แว็บนะคะ
เออ
เอวดีๆเอวดีๆหน่อย
ผู้ใหญ่รวยต้องคนที่สี่อะถูก
เริ่มนะคะโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะ แชร์แว็บแชร์แว็บ แชร์แว็บ ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดแชร์แวบแชร์แวบแชร์แวบหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดแชร์แวบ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  เอวดีไหมคะผู้ใหญ่เอวดี
เดี๋ยวนี้อารมณ์ดีนะ
เดี๋ยวให้ของรางวัลนะ
ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ กองสาธารณสุขเทศบาลโคกพังแอนนะครับ ก็มีท่านใดเคยเห็นหน้าผมบ้าง เคยเห็นผมไหม เห็นอยู่เนาะหน้าตาก็งั้นๆ <laughs> แต่เห็นบ่อยแล้วไปเห็นกันบ่อยแล้ว โอเค ก็ผมเพิ่งย้ายมาเนาะปลายปีที่แล้วก็ปีนี้เราเจอกันครั้งแรกในโครงการ พระราชดำริด้านสาธารณสุข เนาะโครงการอะไรนะ โครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชน อย่างที่หัวหน้านินพูดไปนะครับโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขนี้มีหลายโครงการนะ แล้วแต่ชุมชนจะเลือกสรรจัด เนาะก็มีโครงการส่งเสริมไอโอดีน โครงการ ตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ โครงการ โภชนาการอนามัยแม่และเด็กต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขเนาะอันนี้ก็ถ้าเป็นโครงการเกี่ยวกับสุขภาพนี้ก็อาจจะต้องเชิญทางโรงพยาบาลมาออกร่วมด้วย แต่นี่เป็นโครงการที่ทางเทศบาลเลยเนาะสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม น่าจะตอบได้หมดแล้ว อยากจะเป็นทวนความจำแล้วกัน การคัดแยกขยะ คัดแยกเป็น กี่ประเภท 4 ประเภท มีอะไรบ้างครับจำได้ไหมเอ่ย 1ขยะอะไร ฮะ
ยะทั่วไป
ขยะทั่วไป สีอะไรสีอะไรถังสีอะไร
สีเขียว
ไม่ใช่ <laughs> แล้วนะครับ 2ขยะอันตราย ไหนถังสีแดง อยู่ตรงไหนครับ หมู่8ไอจุดสิอยู่ข้างๆเนาะอันนี้ขยะอันตราย
นี่
เช่นอะไรครับ
หลอดไฟ
หลอดไฟ อะไรอีก
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย
ก ของสเปรย์ ของสเปรย์
กระป๋องสเปรย์คนอยู่ ไม่สิ ต้นปีแต่ต้นปีเลยกุมภามีนานะครับ เป็นขยะเปียกลดโลกร้อน
ยายอ้วน
อันนี้ก็เป็นนโยบายของทางภาครัฐนะครับที่
ยายอ้วน
อยากให้ทุกครัวเรือนมีถังขยะเปียกในชุมชน เนาะบ้านไหนยังไม่มี มีไหมบ้านไหนมีแล้วดีกว่า ไม่มีบอก ยกมือครับบ้านไหนมีแล้วถังขยะเปียก
มี
มีเห็นไหม
ตามขนาดของคราบนะคะ ใช้จุลินทรีย์ขยายล้างห้องน้ำคราบตะไคร่น้ำต่างๆ ใช้จุลินทรีย์ขยายใช้อาบน้ำสุนัขทำให้ไม่มีหมัด ใช้จุลินทรีย์ขยายล้างรถถูพื้น
กากน้ำตาลที่ผสมไปเนี่ย
ก็คือ 1 ฝาต่อน้ำ 10 ลิตรหรือใช้ทำตะไคร่ไม่
ช่วยจุลินทรีย์ ขยาย พอจุลินทรีย์ขยายปุ๊บกากน้ำตาล
ใช้ ไล่ยุง
หาย
ครับ
คนเลยนะคะ
โล
ต่อไปเราไปฝั่งนู้น ก็บีบอันก็มี
เรากินเยี่ยมเยี่ยมสดมาก
เอาลงน้ำเลย
หน่อยครับ
เอาพอดีขีด
ไหนนนให้หมู่แปดครับไปกวน เออไปเร็วไปกวน
1 ลิตรใช่ไหมฮะ
1 ลิตรนี้ขยาย
มันหอมดีเอาไว้ไปผัด ตรงที่มันเหม็น
เอาฝามาด้วยนะคะ
ตอนเรียนนี่เราการจะโค้ตาม
ไอ้ตัวนั้น
ทำทันไหม
ลวกอีกนะ
อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยจะเปิดเดือนหน้า เปิดวันที่8มั้งของเรา